พี่ยืนยันเลยว่าบางคนในนั้นมีหมายจับอยู่ประเทศไทยมาเป็น10กว่าปี มีหมายจับอินเตอร์โพลแต่ทำไมอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้ และที่สส ทำบัญชีโผล่รายชื่อในคอนเกรสเนี่ย40 กว่าคนเนี่ย
ครับ
แปลกใจไหมว่าอย่างน้อย4คนนะที่มีชื่อวนอยู่ในหัวสมองคนไทยนะเป็นข้อสงสัยของสื่อมวลชน
ครับ ครับ
ว่าพวกนี้เนี่ยอยู่ในประเทศไทยได้ พำนับในประเทศไทยได้โดยที่ พี่ยืนยันเลยว่าบางคนในนั้นมีหมายจับอยู่ประเทศไทยมาเป็น10กว่าปี มีหมายจับอินเตอร์โพลแต่ทำไมอาศัยอยู่ในประเทศไทยได้
ตำรวจเขาไม่รู้เปล่า
เขา <laughs> ตำรวจเนี่ยน่าสงสารชั้นผู้น้อยเนี่ยเขาอยากทำงาน
อืม
แต่ถึงเวลาแล้วจะไปจับเว็บพนันพอสืบสวนจะใกล้ถึงที่หมายละมีโทรมาสั่งมีโทรมาขอตลอดนะดังนั้นเนี่ยคนเหล่านี้ตั้งข้อสงสัยไหมว่า1ทำไมคนเหล่านี้อยู่ในเมืองไทยได้
อยู่ได้ยังไง
2ทำไมข้าราชการเราเนี่ยเป็นไปได้คนดีมีคนไม่ดีมี
ครับ
แต่เขาก็มีความองค์ความรู้มีความสามารถที่จะรู้ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอะ
ครับ
แล้วทำไมจับไม่ได้สักทีหนึ่ง
อืม
ทำไมคนไทยเนี่ยต้องถูกปล้นมากี่ปีติดๆกันแล้ว นะ 4-5 ปีโดยเฉพาะ3ปีหลังเนี่ยปล้นอย่างหนัก
ครับ
ปีหนึ่งเป็นแสนล้านคอเข้ามาเนี่ยตัวเลขบอกว่าปีหนึ่ง100 กว่าครั้ง100 กว่าครั้งทำไมยังอยู่ได้
อืม
ประเทศไทยสอบเส้นเงินได้ง่ายมากนะ
ทำไมยังอยู่ได้
ทั้งยังอยู่ได้ และไม่พอ
ครับ
เหยื่อที่เป็นคนไทยที่ไปร้อง
ครับ
ถามว่ามีกี่รายบ้างที่ถูกช่วยเหลือแบบที่จีนเอารัฐมนตรีช่วยมาออกไปแบบที่ประธานาธิบดีเกาหลีเอาจริงเอาจังถามว่าเหยื่อไทยเยอะไหม
เยอะมากครับ
เยอะมากเยอะมากกว่า2ประเทศนี้ละมั้ง
ครับ
นะแต่ทำไม มันเงียบอ่ะ